อีกปัญหาหนึ่งที่พบบ่อยกันก็คือเวลาที่แบบว่ายูทูบเบอร์ทั้งหลายนะคะ อยากจะอัพคลิปจาก มือถือเลยใช่ไหมคะ บางที thumbnail อ่ะจะเปลี่ยนไม่ได้พอเข้าไปในแอปของ YouTube แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปเปลี่ยนตรงไหนนะพอกด edit เข้าไปก็ ไม่สามารถเปลี่ยนได้ใช่ไหมคราวนี้จะบอกว่ามันมีtrick นิดนึงในการเปลี่ยนรูป thumbnail นะคะสำหรับถ้าเกิดคุณไม่ได้อัพจากคอมพิวเตอร์ใช่ไหม วิธีการคืองี้แทนที่จะเข้าจากแอปใช่ไหมปกติเราก็ดาวน์โหลดแอป YouTube มา แล้วก็เข้าจาก Chrome เนี่ยแหละค่ะ หรืออาจจะเข้าจากพวกเบราว์เซอร์ตัวอื่นๆนะ ได้หมด คือจะใช้กับ iPhone ก็ได้ จะเป็นสาย Android จะสายiPhone ก็ได้หมดนะ วิธีการคือพอเราเข้าไปในที่ Chrome แล้วเราก็ไปที่ www.youtube.com นะ ปกติอะ สมมติไป Google อ่ะ แล้วเราก็พิมพ์ YouTube หา YouTube ค่ะ YouTube ว่าไป พอเข้ามาที่ YouTube เสร็จปุ๊บใช่ไหมอ่ะ เราก็ไปขวามือตรงจุดตรงเนี้ย จะมีคำว่า desktop site ก็คือจะเปลี่ยนการแสดงผลเนี่ย เป็น desktop ใช่ไหม ก็จะเป็นลักษณะเหมือน เข้าในเบราว์เซอร์จากคอมพิวเตอร์อ่ะกดไปแต่หน้าจอเขาจะเล็กนิดนึงนะคะ คราวนี้ต่อไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีchannel คุณอยู่ขวามือใช่ปะก็กดเข้าไปใน channel ของตัวเอง your channel กดเข้าไปจ้ะ แล้วก็เลือกคลิปที่เราต้องการจะแบบ เปลี่ยนรูป thumbnail ใช่ไหมตอนนี้อ่ะสมมติอยากเปลี่ยนรูปตรงนี้กดเข้าไปใช่ไหม กด stop นี่ก่อนอย่าเพิ่งเล่นนะคะ จะมีคำว่า edit video ขวามือตรงใต้วิดีโอนะ ด้านขวา edit video กดเข้าไป อาจจะเล็กนิดนึง มองเห็นยากกดเข้าไปเสร็จปุ๊บ ตรงนี้ไงคะ ที่เราสามารถแบบนะ เลือกรูป thumbnail ได้ก็ มาที่ตรงนี้เราก็สามารถแก้ข้อมูลไปใช่ไหมคะ ก็กด upload thumbnail ไปค่ะ แล้วก็เลือกรูปที่ต้องการกด done นี่แค่นี้มาละเห็นไหมแล้วกด save ขวาบน แค่นี้ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ง่ายไหม ง่าย เนี่ยเท่านั้นเองรูป thumbnail ก็จะมาแล้วค่ะ